สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 24 มกราคมนะครับสำหรับเมื่อคืน3รัฐที่ผ่านมา เมื่อคืนนี้เด่นอังกฤษมานะครับ เยอรมันกับรัสเซียยังซีมองเท่งอยู่นะครับ ก็ใครชอบเล่น3รัฐลองพิจารณาดูครับ รัสเซียวันนี้เปิดที่บวกครับ 20077 ครับ 20077 ตอนนี้รัสเซียขึ้นขอประทานโทษครับรัสเซียลงลบนะครับ ตอนนี้ผมคิดรัสเซียอยู่ที่ลบนะครับ แต่ถ้าดึกๆเวลาท่านเล่นรัสเซียขึ้นบวกก็เบาๆหน่อยละกันครับ เปิดเบิ้ล เปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลก็ระวังให้ดี เปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลนะเมื่อคืนนี้เปิดพี่น้องปิดพี่น้องนะครับ ก็ใครชอบเล่นเบิ้ลลองดูครับ ทุกครั้งที่เล่นเบิ้ลติดตองด้วยนะครับ ส่วนตัวคนนี้เด่นผมที่จับได้คือ 7 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 7 ครับ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณารบกวนดูให้ผมด้วยนะครับแรงสุด 7 นะครับแรงสุด 7 7 อะไรดี 0716 ก็สวยผมขอดูแป๊บนึงนะครับ เอาไปก่อนเลย 0716 0716 3786 4776 โอเคครับ 3 คู่ที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ 22 ครับร้อยมา 2 เข้าไปครับ 3 ตัวครับตอง 2 207 237 247 216 286 แล้วก็ 276 ครับ อย่าลืมนะครับติด 22 มาด้วย 1 หางนะครับสำหรับรัสเซียค่ำคืนนี้ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ